ตอนนี้ มามอบนาคแล้วจ้ะ หลวงพ่อใหญ่ เดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะ ดาราก็มาถึงที่วัดแล้วก็เลยมากราบขอพรจากพระพุทธเมตตา นี่นะคะ คนสวยของเรา มีแม่แอด เมนเบิ้งเมนงามเนาะ
เราก็ลืมไปว่ากลัวเสียงเข้า
พี่จิน นี่นะคะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ
ครับสำหรับพิธี ในการอุปสมบทครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการประกอบพิธีอุปสมบทหมู่
ตอนนี้กำลังตัดผมนาคให้พอเนี่ยค่ะ ก็จะมีแม่น้อยมีพี่จินมี
เป็นครั้งแรกนะครับของวัดหัวหนอง เป็นครั้งแรกในนามของ
แม่นาง มีแม่เองนะคะ
ชาวบ้านหัวหนองนะครับได้มี
อนุโมทนาสาธุ
กุลบุตรนะครับที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนานะครับได้มาร่วมในที่นี้นะครับ
พอ จ้ะ
ก็ต้องขออนุโมทนานะครับ
แต่งตัวให้นาคนะคะ
พออะไร ได้บ่ พอใช่จะพับนี่ลงรัดไว้ เดี๋ยวนางหำออกนะ กัดแต่ว่าเป็นยังถ้ากัดได้ก็ดี เดี๋ยวออกมา เดี๋ยวให้มอมออกมา
ตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนาคหมู่อยู่จ้ะ ก็จะมีคุณจอมขวัญ กัลยากับคุณวัฒนา เพชรสุพรรณ เป็นหมอ
คนคู่สู่วงการ 20 ปี
อีกคันหนึ่ง คันหนึ่งสิมีนาคหลายจั่งซี้ มีเท่าใด นับดู ประมาณเป็น10ค่ะ ทางข้างหน้าก็ยังมีการหว่านกระพึก ตลอดทางเลยค่ะ ในวัดกระพึกเพิ่นหลายคัก ตอนนี้ค่ะเรามาถึง ข้างๆวัดแล้ว แต่ละคันนะคะถ้าคันใดใกล้รถแห่เพิ่นก็จะเปิดเพลงในรถของเพิ่นเอง
แต่ละคนถือ
อ้าว ว่านอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงวัดแล้วนะคะ ไปไหน ตาม
หาได้เลยนะครับขอขอบคุณ
เก็บตังเงินเอาห่วงไม่ได้
ครบแล้ว คุณเนี่ยทั้งหนาคุณ จุ่มวนทั้งหนาคุณน่ะจุ่มทั้งหนาเขาแล้วคุณน่ะคือเขาแล้ว
โอ้ยมาตรงนี้ก็เปลี่ยนอีกดนตรีนึงอ่ะ แม่พรเต้น หมดแล้วแล้วเนี่ย
หนูถ่ายวิดีโอนะคะ
โอ้ไหนคนนึงไล่สดอยู่นะ
เดี๋ยวหนูขอรูปหนึ่ง
นะครับเป็นของมงคลต้องไม่ได้ครับ จุดสัญญาณให้ก่อนก็ได้ จุดสัญญาณนะครับ
ยังเลยยังนี่เพิ่งชุดแรก ไอ้พ่อก็หาวดีเป็นตาหน่ายวะ
ใช้ทุกมือนะครับ7 มือคุณละ
นี่คือสภาพแล้วค่ะ
หนูอยู่บัวลายนะคะเนี่ย
มื้อนี้เนาะเราสิมาใส่บาตรกันเด้อจ้ะ
วันนี้แม่จะมาใส่บาตรกันนะคะ
ตโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ นี่พระก็ออกบิณฑบาตจ้ะ
วันนี้ พวกเราสามสาวจะไปใส่บาตรกันนะคะ มีสาวจินสาวเอสาวอ้อม จะไปใส่บาตรหลวงพ่อนะคะ
ไป
ไม่ใช่สาวอินสาวเอสาวอ้อมนะ
สาวจินสาวเอสาวอ้อม
ไปค่ะไปเบิ่งพี่จินกับน้องอ้อมไปเอาบุญนำกันเนาะจ้ามื้อนี้
วันนี้เราจะไปแจกโบรชัวร์ประชาสัมพันธ์งานของหลวงพ่อวิริยังด้วยนะคะ เชิญทางด้านนี้เลยค่ะ
จ้า มาเรียนสมาธินำกันหลายๆเด้อจ้า
ไปเร็วพวกเราไปทำบุญกับพระใหม่กัน
แม่นค่ะมื้อ
น้องอ้อมหันหน้ามาก
นี้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะค่ะ มื้อเช้านี่หลังจากที่เราได้ใส่บาตรแต่เช้าแล้วรับพรแต่เช้าแล้วเราก็สิไปทำบุญกันอยู่วัด เพิ่นสิเอิ้นว่าไปจังหันเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิไปจังหันอยู่วัดกัน มาถึงวัดแล้วเด้อค่ะ มาถึงวัดแล้วค่ะ
ได้ร่วมกันทำมาจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หรือว่าพอ พระแม่พระก็ไผก็มัน
ตอนนี้ พระก็เดินทางมาถึงวัดแล้วเด้อจ้ะ
อันนั้นบ่ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นธุระเป็นภาระให้แก่พระพุทธศาสนา
แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่ง
ของพวกเฮา มีที่ว่า พยายาม ก็ บ่ได้เบิ่งนำเพิ่นกับเงินบ่ค่อยถือกัน เฮ็ดเล่นๆซื่อๆเล่นบ่ได้เฮ็ดที่ดีเล่น ภาษา พ่อใหญ่ใบกับพ่อใหญ่โอนางอยู่หม้องหันก็ได้ 80,000 90,000 พุ่นน่ะ ครับบอกเจ้าคนมาใส่เงิน เอาซุ่มเพศที่เธอก็มาก็เอาไปนารัตนาตยเตชะสะโทกะโลตวาสตวาสาจะอายุจะชีวติทิภวันตุเตภวตุสา
ตอนนี้กำลังรับพรกันเด้อจ้ะ
ขันตุสาวเทวตันตุเตภวตุสาปมังคลังลา วเทวตาสาปสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิ ภาวันตุเต ปฏิสังขโย